ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมนะครับผม ก็วันนี้ครับออเดอร์ด่วนนะครับผมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับผม ต้องรีบนะครับ ให้ทันตรุษจีนนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่า เก็บออเดอร์ด่วนๆช่วงบ่ายๆนะครับผมวันนี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวตามพ่อน้ำอิมไปดูกันครับไปครับ ครับเพื่อนๆเก็บมะม่วงช่วงบ่ายๆนะครับผมแดดเปรี้ยงเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับผม ครับเพื่อนๆก็เตรียมรถเตรียมลังนะครับความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาก็นะครับเพื่อนๆเห็นมะม่วงไหมครับนะครับเก็บรุ่นนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะลูกสวยๆนะครับอันนี้ผมแกะถุงให้ดูนะครับเพื่อนๆ ก็พอมาถึงสวนก็นะครับต้องรีบสอยนะครับผม เพราะว่าต้องกลับไป แกะถุงกันอีกนะครับตอนนี้ก็เร่งมือกันนะครับผมเร่งมือนะครับนี่ผมตัดมานะครับตอนนี้เก็บแล้วนะครับ เก็บลังขึ้นรถแล้วนะครับเตรียมกลับไปบ้านนะครับผม ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆออเดอร์ด่วนยามบ่ายๆนะครับก็ ออเดอร์เข้ามาหกสิบลังครับเพื่อนๆ ก็ขนสองเที่ยวครับเพราะว่าเที่ยวแรกนะครับ ก็จะได้ประมาณสี่สิบลังนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆแดดยามบ่ายๆนะครับร้อนมากนะครับต้องคลุมหน้านะครับใส่แว่นกันด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศนะครับ ที่สวนมะม่วงของเรานะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับผม จะเห็นเทือกเขาเพชรบูรณ์ไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับบรรยากาศดีทีเดียวนะครับ ครับเพื่อนๆก็ระหว่างที่พ่อน้องอิมถ่ายทำไปด้วยนะครับก็อยากให้มาชมนะครับผม ถนนหนทางเส้นทางนะครับสวนมะม่วงนะครับผม ที่บ้านผมนะครับก็จะมี สวนมะม่วงไปด้วยนะครับทุ่งนาไปด้วยนะครับผมบรรยากาศดีทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ มารีวิวเส้นทางกันนะครับเพื่อนๆนะครับผมที่สวนมะม่วงนะครับสวยๆครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงบ้านนะฮะก็เร่งมือนะครับผมเร่งมือแกะ ถุงมะม่วงกันนะครับผม เพราะว่าแม่ค้านะครับเขาเขารีบเขาเร่งนะครับนี่ไงครับเพื่อนๆ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับแกะออกมาแล้วสวยไหมครับเพื่อนๆนะครับผิวเนียนๆลูกใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ก็มะม่วงที่สวนของพ่อน้ำอิมนะครับก็จะมีหลายรุ่นนะครับผม ก็จะมีรุ่นก่อนตรุษจีนนะครับหลังตรุษจีนนะครับผม แล้วก็จะมีต้อนรับเทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะครับ มี ให้เก็บเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ก็มาชมบรรยากาศการแกะถุงมะม่วงกันนะครับเพื่อนๆ ก็มะม่วงลูกใหญ่ผิวสวยแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็พ่อน้องอิมก็ให้น้ำมา สี่ห้า เที่ยวเลยนะครับ ก็ที่สวนเราไม่มีแหล่งน้ำนะครับเพื่อนๆ ก็อาศัยนะครับใช้น้ำประปานะครับผมลองถังนะครับสองร้อยลิตร แล้วก็ไปลดกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผลออกมา มะม่วงสวยไหมครับเพื่อนๆ ก็มะม่วงล็อตสวยๆลูกใหญ่ๆนะครับล็อตนี้ไปมาเลครับเพื่อนๆนะครับ ก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมนี่ครับลูกใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็นะครับ อีแท็กนะครับผมตอนนี้มะม่วงที่แกะแล้วนะครับผมก็เต็มแล้วครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวไปส่งที่ลงนะครับผม ก็ แม่ค้าโทรมาสั่งออเดอร์ด่วนๆนะครับพอดีก็จัดให้เขาเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้พระมีมขอลาไปก่อนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องพระมีกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ